สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาดักคนเข้าวงช้า ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
Okay.
แน่ มาแล้วมาแล้ว จับคนช้าครับจับคนช้า
Marked a location.
โอเคเพื่อน เดี๋ยวเราจัดการมันเอง เจอแล้วครับ เจอแล้ว
Enemies ahead.
น็อกหนึ่ง
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
จะเอายืนรอเหมือนจะเอาได้นะ
Marked a location.
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
เฮ้ยเพื่อนเราน็อกอะ เขาไปชาร์จเพื่อนเราเนี่ยเลย อย่าทำเพื่อนฉัน ยิงลมคมกริบ เดี๋ยวผมจะอ้อมซ้ายไปไกลๆแล้วนะครับ เพื่อนเราฆ่าได้หนึ่งแล้ว เหลือสองตัว หนึ่ง
บ้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
หมดปาร์ตี้ครับ เข้าไปอยู่ในตึกดีกว่า อยู่ข้างนอกอันตรายไม่ปลอดภัย ขอยิงหัวหน่อย ว้าว เพื่อนไปโดนอะไรน็อกวะนั่น AW ไม่โดนใครเลย โอ้โห เพื่อนโดนเก็บไปเรียบร้อย เมื่อกี้ยังดักเขาอยู่เลย ตัวเองโดนคืนแล้ว เวรกรรมมีจริงนะครับ <laughs> ไม่น่าเลยเรา ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านนะ ปลอดภัยที่สุด บนเขายิงฟรีเลยอะ ได้เปรียบสุดๆ วงไม่เป็นใจเลยตอนนี้
Enemies ahead!
มีใครอยู่แถวนี้
This way to the play zone.
ด้วย
Enemies ahead!
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
คมเกิน ยิงมาจากไหนวะนะ ขอปั๊มยาก่อนแป๊บนึง เพื่อนเราเอาวะ โดนไปแล้ว เฮ้ย ใจเย็นบ่ายใจเย็น อะไรอะ ผมยิงอะไรของผมวะเนี่ย โอ้โห อะไรอะ
อันไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด นี่เอ็งบ้าหรือเปล่า มาห้าข้าก็ตบเรียบ
เรียบร้อยครับ กินไก่ฟรีๆเลยตีนั้น โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ